เดี๋ยวดูความฮาเกิดขึ้นในนี้แหละ เอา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 อู้แรงเยอะจริง อู้แรงเยอะจริง แรงเยอะจริงๆ คนเดียวเลย เอา เอาคนเดียวเลย มันชี้ลงดินทำให้โค เฮ้ย เออว่ะแจมเลย เนี่ย เป็นยังสั่ง เอาขึ้นบ่
หมวก
เอานึกว่าเอาขึ้นเอานี้เฉยๆ
แล้วก็รถ โฟวิน
เอาเข้ามาตรงไหน
อืม
เอาเข้ามาตรงไหน
นี่
โดนไล่ที่แก
มันร้อนโฟสีได้เลย
ไหนมันร้อน
ข้างในอ่ะ
เอา ฝั่งนู้นว่าทางนี้ร้อน ฝั่งนี้ว่าทางนู้นร้อนเอาแล้วแต่เข็นไปปะไปเข็นมาแพ็ก ไปเข็นโฟวิวมาข้างหลังครับ นี่ให้ดูตัวนี้กัน นี่ มันจะยกตัวนี้ได้เลย ยกปึ๊บ หักขึ้นโอ้แจ๋วเลย ก็ ไอเชสซี หกล้อเล็กนี่ก็ยังไม่มี โปรแกรม จะสร้างนะครับ ก็ท่านใดสนใจก็สั่งได้ครับ จะอยากได้แบบไหนนี่ ที่ เอฟ ซี ถามว่าไอ้ทำรถขายกาแฟนะโหเหมาะเลยครับเชสซีตัวนี้ ใครจะทำจริงนะ ไม่สูง ประมาณเนี้ยทำรถขายกาแฟไม่ใช่รถบรรทุก แม่แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ก็นี่เชื่อมเสร็จต่อสายไปนู่นเลย control อยู่ข้างหลัง เออไปเข็นรถก่อน ไปเข็นรถก่อน เดี๋ยวไปเข็นไอ้โฟวิวมาข้างหลังก่อน เอามาทำสีข้างหลัง ไอ้ตะแกเอารถเบียร์ออกสิ จบ จบ ไอตัวนี้เป็นกรองอากาศนะ สวยไงวะเอออย่างงี้เอ้า โอ้หนัก <laughs> หนัก เอาทำที่ล็อกตรงไหนอ่ะ ทำที่ล็อกตรงไหนเนี่ย
นั่นแหละ
ล็อกเหมือนลังไง ลังลูกปืนทหารอ่ะ ไอตัวล็อกนั่นอ่ะ ทำสีอะไรเขียวขี้ม้า
ไม่รู้ไง ก็เอาสีอะไรไม่รู้
เฮ้ยมันต้องสีรถจิ๊บอ่ะ
นะ คิดบอก
เออ
รถทหารบอก
ไอทหารไม่ต้องเอาอะ เอาไอ้เขียวขี้ม้าน่ะ
เออรถทหารน่ะ
เหมือนรถ จี เอ็ม ซี อ่ะ
เออ
เอาเฮ้ย เอายัง มีเบรกไหมเนี่ย
ไม่มี
เอาเฮ้ย มา เอา ชาร์จรถ ใจกลับมุงไร
นี่ว่ะ
บอกว่าลูกพี่รถร้องจะได้พุ่งอยู่เลยทีเดียว
ฮะ
ตัวลูกพี่กักกันด้วย
เออก็ไปตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเขาก็ออกมา
อ๋อเดี๋ยวเอาเลยปลูกทีเดียวเลยมันหนักๆนี่
จะพุ่งไปทางไหน <laughs> ก็ต้องออกไปตรงนี้ก่อน โอ้ย
เออทางเลยทันว่ะ
จะหมุนพวงมาลัยทันขนาดนั้นเลยเร็วขนาดนั้นเลย
มันก็
เดี๋ยวจะเลินไปป่ายางนู่นเนี่ย
ฮะ
โดนไล่ที่แล้วช่างสี
ไอ้ที่เอ้ยโอ้สีไม่ได้นี่
หนักแล้ว
คุยตรานะ
อีกหน่อย
ยังบอกคุยเลย วางไปตัวเลยนะ ไปเรียนไปอยู่นะ
เอาเร็วเอาเร็ว
เอาเด้อดึงดึงไปเด้อ
เฮ้ยไปได้ป่ายางมี
ไปถึงตัวจะพยายามเพื่อเราออกอ่ะไปตัวว่าซอกลืม ตัวขันตัวเด้
ดู เออมวยมวยเอา ว่ามันไม่ใช่เบาๆนะเนี่ยมันหนักนี่เลย
ลงอีกลงอีกอีกอีก อีก
เดี๋ยวดูความฮาเกิดขึ้นในนี้แหละเอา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  เอา เอา
เอารถถอยมารถลาก
มันเบียดนิดนึง โอ้ไม่ไหวครับหนัก ลากเอาดีกว่า
เป็นล้านคันทีเดียว
กระตุกเจ็บเครื่องมันได้อยู่
ติดมันเบรกติดอ่ะแต่มันไม่รู้มันไม่ใช่เบรกติดอ่ะ เป็นอะไรไม่รู้เวลาเลี้ยวเลี้ยวมันติดเลย
อืม
ตรงนู้นตรงนี้
ไอ้คันหลังมันจะชนท้ายคันหน้าเลยน่ะ เอาช่างเอ็นดัน ทำคืออะไร เอาเอาอู้แรงเยอะจริงอู้แรงเยอะจริง แรงเยอะจริงๆ คนเดียวเลย เอา อืมคนเดียวเลยรถลาก ลากไปทำสีข้างหลังครับเอา เอาเอาไอ้ โอ้ร้อนแต่ว่า โอเวล โอ้ยถ้าดันมาเมื่อกี้นี่ขี้แตกแน่ๆ
เอาไปใส่หนึ่งนะ
อ๋อได้ละ อันนี้ทำสีเนียมโล่งดีอะ ข้างหน้ามันอาจจะ แบบ ทึบๆนิดนึง ข้างหลังมันจะโล่งอะมีลมโกรก
เอาไม่ได้ถูกเข้าเลย
โอ้โหเอาแล้ว มีสูตรอีกแล้ว เอาแล้ว
ได้เดี๋ยวไปตั้งใจนู่น
อืม นั่งเดียวดีมันเป็นว่า
ไม่ใช่ไอเขาทำไอ้บุ้งกีเหมือนแมคโครไหม เนี่ย
เฮีย
ไอ้เขาเอาไป เตียงก็กี่เลยในตัวนี้เขา กล่าวไว้เตียง
ยาวหน่อย ยาวพิเศษ
เอาไว้ติดไอ้พวก เอออะไรเนี่ย ไอ้พวกตัดหญ้าพวกเออ ตัดกิ่งไม้อะไรแบบเนี้ยฮะ เดี๋ยว โอเคครับประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ